สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องณิชา Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้จะมาทำเรื่องแม่มดใจร้ายกับขนมกับบ้านขนมหวานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยว่า เรื่องนี้มันจะสนุกขนาดไหนกันนะทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะ เฮ้ย นี่ลูกกลับมาได้ยังไงเนี่ย หูย ดีจังเลยเนาะ เนี่ยเข้าบ้านมาเร็ว แม่เนี่ยลืมลูกไปได้ยังไงก็ไม่รู้ เข้ามาเลยจ้ะเข้ามาเลย เข้ามาเลย
ผมอ่ะ
โอ้ยลูก ไม่เป็นไรหรอก ไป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 ขึ้นไปนอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปอีกรอบหนึ่ง บอกเลยแม่ไม่ลืมแน่นอน ไปอีกรอบไหมลูก
ไป
ไปค่ะแม่ เฮ้ยแม่นี่ แสดงละครเก่งจังเลย รีบขึ้นไปนอนดีกว่า พี่ พี่อยู่ไหนอะพี่ พี่
อะไรเหรอน้อง
พี่มานี่หน่อย
ทำไม
มานี่หน่อยพี่ พี่ทำอะไรอยู่ พี่
หืม
มาหาหนูหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่พี่ หนูว่านะ แม่ต้องคิดแผนอีกแน่เลย เราอะ รีบไปเตรียมของดีกว่า เดี๋ยวแม่เรามาปลุก ไปพี่ เดี๋ยวตอนนี้ขนมปังเนาะ
โอเค
พี่เตรียมแล้วใช่ไหม
ใช่พี่เจอมานานแล้ว
โอเค ลูก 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 ออกมาหรือยัง
อะไรหรอ
แม่เตรียมรถไว้แล้ว พ่อเนี่ยจะขับรถไปส่งแล้วเนี่ย ค่ะแม่
มาขึ้นมาเลยลูกเดี๋ยวพ่อพาไปซิ่งพาไปแคมปิ้งที่ป่านะลูก
ค่ะพ่อหนูขึ้นมาแล้ว
ไป
โอ้ยคุณคุณเมาเนี่ยน่ะ คุณเมาตลอดเลยนะ
อืม เมื่อคืนเมื่อคืนผมกินเยอะไป
โอ้ยคุณ
อ่าฮะ
ไปไหนเนี่ย
มาไปแคมปิ้งไง
โหยคุณไปไกลๆเลยนะจะได้เหมือนแคมปิ้ง
โอเค
เอ๊ะแม่ทำไมต้องไปไกลด้วยอ่ะ อ๋ออ๋อแม่ก็มันจะได้เหมือนแคมปิ้งไงลูก ไม่ต้องถามมากหรอก ก็ได้อะแม่ มีใครเตรียมไฟมาไหมลูก งั้นเดี๋ยวหนูไปเตรียม เอ้ย งั้นหนูไปวิ่งเล่นกับพี่ก่อนนะ พี่ไป เราไปวิ่งเล่นกัน โอเคเลย เดี๋ยวแม่จัดเตรียมของปูอะไรวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ค่ะ จัดเตรียมเสร็จแล้ว
เย้
มาเร็วมาเร็วลูกๆ ฮันเซลเกเทลเร็วๆ เดี๋ยวแม่ จะไปหาเก็บผักผลไม้กับพ่อนะ
โอเคครับ
ค่ะแม่ ไปคุณมาขับรถเร็ว เดี๋ยวเราจะได้ไป หาผลไม้กันเดี๋ยวฉันขึ้นรถรอนะ
ป้า เดี๋ยวผมพาไปหาผลไม้นะ
ฮันเซลกับเกเทลเดี๋ยวแม่มานะลูกนะค่ะแม่ พี่เกเทล หนูเหนื่อยแล้วอ่ะหนูมานั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวหนูจะเอาน้ำด้วย โอ้ยพี่แล้วน้ำจะพอไหมเนี่ยน้ำก็มีแค่สองขวดอะแล้วก็วิ่งเล่นกันมาเยอะแล้ว
พออยู่แล้ว น้องพี่ว่าแม่เขาน่าจะทิ้งเราอีกแน่
งั้นเรา
เราต้องรีบกลับ
กลับตามทางดีกว่า เฮ้ยนั่นขนมปังฉันจองมานานแล้ว กินเลยละกัน กินเลย อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยไปดีกว่า พี่ปะ
น้อง เราต้องรีบขับไปกลับบ้านแล้วน่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวก็มืดก่อน อ้าวพี่
อืม
ไหนขนมปังที่พี่วางไว้ล่ะ
เฮ้ยซวยแล้วมันจะมีนกมาจิกกินแน่เลยอะน้อง
ใช่ใช่พี่
เราจะกลับยังไงล่ะทีนี้
งั้นเดี๋ยวเราลองขับไปเรื่อยๆเผื่อจะหาบ้านเจอนะพี่พี่ตามหนูมา
แต่ว่า
เฮ้ยเราขับมาตั้งนานนะ
อืม
โอ้ยอุ๊ย
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
พี่ อะไรอ่ะ บ้านขนมหวาน
อะไรเนี่ยบ้านขนมหวาน
เฮ้ย มีเด็กมาเหรอ เออสวัสดีจ้า
สวัสดีครับยาย
สวัสดีจ้ามาทำไมกันที่นี่เหรอ
พอดีผมหลงทางมานะครับ
อ๋อ ก็ดี ตามฉันมาฉันมีที่อยู่ให้พวกเธออยู่
เอ้ยอะไรครับเนี่ย
แกเข้าไปอยู่ในนี้
เอ้
นี่แน่
ย
โอ้ยพี่หนูก็โดนเข้ามาเหมือนกันน่ะ
เฮ้ ย
อยู่ไปนั่นในนั้นน่ะ
อืม
เนี่ยอาหาร
อ้า ว
กินซะ โอ้ยพี่ พี่เป็นอะไรเนี่ยฉันไปก่อนละ โอ้ยพี่จะทำไงเนี่ย เราก็ต้องรอพรุ่งนี้เช้าสินะงั้นเรามานั่งคิดหาวิธีกันเถอะ โอ้ยพี่ ทำยังไงเนี่ยถึงจะนี่ได้ แล้วเราต้องทำยังไงเนี่ยถึงจะออกได้
ไม่รู้สิ
เอ้ยพี่ แต่หนูเห็นเขาซ่อนกุญแจไว้อะ มันอยู่บนลิ้นชักด้านบนอะพี่ แต่ว่าหนูว่าข้างบนไม่น่าจะมีขนมหรอก เราอะพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูจะหาวิธีออกไปนะหนูก็ไม่รู้ว่าจะออกไปได้ยังไงรอ พอมีโอกาสอยู่แหละมั้งงั้นเราก็จะรอพรุ่งนี้นะพี่
อืมพี่เริ่มเบื่อแล้วสิ พี่จะหาทางออกตอนนี้แหละพี่ไม่รู้ว่าจะทำไงนะ
พี่ นี่ไอตัวเล็กนั่นน่ะมันนี่สิ มาหาฉันสิเออหนูเหรอคะ ใช่ออกมา เออนี่ค่ะหนูออกมาแล้ว นี่ตามฉันมา มาช่วยฉันดูหน่อยสิ ว่าในเนี่ย
อืมงัดงัดงัด
ว่าในโมยอ่ะ มันเป็นยังไง ว่า คุกกี้มันสุกหรือยัง เออได้ค่ะ วันนี้ได้กินอาหารมื้อพิเศษแล้ว โอ้ยคุณยายคะหนูมองไม่เห็นนะคะ เอ่ม ช่วยมาดูแทนหนูได้ไหมคะ แค่นี้ทำไมเป็นมองไม่เห็น
ย่า
อดกินมื้อพิเศษแล้วเรา
ย่า
มาฉันดูเอง นี่แน่โอ้ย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 ร้อนร้อนร้อนโอ้ย ไปก็ดีแล้ว โอ๊ยเริ่มหายใจไม่ออกแล้วรีบไปเอากุญแจดีกว่า นี่ไงได้กุญแจแล้วเอาไปให้พี่ดีกว่า พี่ เนี่ยพี่ไม่ต้องทำหรอกหนูไขกุญแจให้แล้วพี่ออกมาเร็ว
เอ้ยพี่ออกมาได้แล้ว
กลับบ้านกันเถอะพี่ ก่อนที่บ้านนี้มันจะลุกไหม้เผาเราหมด
น้อง น้องขึ้นมอเตอร์ไซค์ไหม
ไม่เป็นไรพี่ไปรีบกลับบ้านกันเถอะ
แป๊บนึงนะ
ไปเร็วพี่
ให้น้อง
โอ้ยพี่ ตามหนูมาพี่ทางนี้
อ๋อพี่ลืม รอด้วยน้อง
<coughs> พี่เมื่อกี้เหมือนหนูจะโดนไฟเยอะเกินไปอ่ะหนูสำลักควันหมดแล้วอะ <coughs>
น้องไปผิดทาง
ทางนี้แหละพี่ <coughs> พี่
น้องไปไหนอ่ะ
อุ้ยพี่เหมือนหนูจะเจอบ้านแล้ว
พี่เจอบ้านแล้ว
เข้าไปกันดีกว่า ก๊อกก๊อกก๊อก แม่ หนูมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วเหรอลูกเนี่ยแม่ทดสอบจิตใจหนูว่าหนูกลับบ้านเองได้หรือเปล่า แม่อย่ามาขี้โม้ได้ไหมหนูจะไม่อยู่กับพ่อกับแม่แล้วพ่อกับแม่ทิ้งหนูพี่ไป เราอะ ไป หาที่อยู่ใหม่กันเถอะ
ไป เราจะไม่อยู่กับพ่อกับแม่แล้ว
ใช่ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับช่องณิชา Channel นะคะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
บายบาย